สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันกับเที่ยวนิวซีแลนด์กัน ใน Road Trip in New Zealand วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปไหนมารับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราเข้ามาชมภายใน fiordland ออฟฟิศกันนะคะ ภายในจะมีการแสดงนิทรรศการบอกความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติ fiordland ค่ะ มีการจัดแสดงบอกเล่าในยุคหินการดำรงชีพ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ที่นี่เปรียบเสมือนข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปใน fiordland ว่าจุดท่องเที่ยวที่ไหนบ้างใน milford ซาวด์เช่น น้ำตก ถ้ำหนอนเรืองแสงที่เราไปมาก่อนหน้านี้ค่ะ ทะเลสาบที่อยู่ภายในอุทยาน จุดตั้งแคมป์ตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงการล่องเรือไปชมถ้ำหนอนเรืองแสง และล่องเรือไปใน fiordland ทะเลสาบเตอานาที่เราเคยไปมาแล้วค่ะ
Was not far. Was looking along the shoreline of the lake looking for the cave for 3 years until he finally discovered the cave in 1948, basically 72 or 73 years ago. Just 1 year later, in 1949, he started to bring people to the lower cave. So 71 years ago, people started to come to the caves. So you can imagine all the amount of people that has gone through the cave system over the last
อุทยานแห่งชาติ fiordland เนชั่นพาร์ค เป็นที่ตั้งของสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติค่ะ มีพื้นที่ป่าต่อเนื่องและใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ ระบบทางน้ำยาวที่สุด milford เฮอริเทจไฮเวย์ไหลผ่านตามทะเลสาบและผ่านไปยังอีลิตันวอลเลจ ไปตาม milford เฮอริเทจไฮเวย์จากเตอาเนาไปยัง milford ซาวด์ ไพโอเพียทาฮิ สัมผัสใจกลาง fiordland เนชั่นพาร์ค วาฮิโปโปนามู พื้นที่มรดกโลกทางตะวันตกเฉียงใต้ของนิวซีแลนด์ หนึ่งในถิ่นทุรกันดารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซีกโลก การเดินทางระยะทาง 119 กิโลเมตรที่น่าจดจำ ซึ่งนำสถานที่บนเทือกเขาแอลป์ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมาอยู่ใกล้แค่เอื้อม มา milford แทร็ก พื้นที่มรดกโลกของนิวซีแลนด์อยู่ทางซีกโลกทางตะวันตกเฉียงใต้ของนิวซีแลนด์นั้น รู้จักกันดีในชื่อชาวเมารี เตวาฮิโปโปนามู สถานที่แห่งหินเขียว ทางตะวันตกเฉียงใต้ของนิวซีแลนด์ประกอบไปด้วยโอรากิ เมาท์คุก เวสต์แลนด์ ไตเปาไทนี fiordland เมาท์เอสปริง เนชั่นปาร์ค ครอบคลุมพื้นที่ 2.6 ล้านเฮกตาร์ เกือบ 10% มรดกโลกเป็นแนวคิดระดับโลกที่ระบุสถานที่เพื่อปกป้องพวกเขาเป็นเรื่องที่หลายคนกังวล โดยเขตตะวันตกเฉียงใต้ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศเพราะ ภูมิประเทศเป็นแบบไดนามิกโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยภูเขาไฟ น้ำแข็ง ทะเลสาบ และหุบเขา ที่นี่ยังได้รับการจัดอันดับภูมิประเทศที่เป็นน้ำแข็งดีที่สุดของโลก วิวัฒนาการที่ทอดยาวจากภูเขาสู่ทะเลไม่มีใครแตะต้องฐานที่มั่นคงสำหรับพืชและสัตว์ที่หายากจะอาศัยอยู่ ในฤดูหนาวถนนอาจจะปิดตั้งแต่มาเรียคอนเนอร์ไปยัง milford ซาวด์ ไพโอโพตาฮิ ถนนผ่านอิงลิตันวัลเลย์ แฮริฟอร์ดวิลเลจยังคงเปิดอยู่ บนป้ายนี้บอกถึงฟีโนเอมอนที่บินไม่ได้จนกระทั่งมนุษย์ได้มาถึง พบสัตว์เลี้ยงลูกบนบกชนิดเดียวคือค้างคาว หลายล้านปีที่นกมีวิวัฒนาการมีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นนกกีวีคาปาและทากาซูสูญเสียการบิน ทากาหิถูกคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วและถูกค้นพบใหม่ในปี 1948 เมื่อจอฟฟรีย์ เออร์เบล แพทย์ชาวอินเวอร์คากิล ค้นพบสิ่งนี้อีกครั้งในเทือกเขาเมอร์ชิสันข้ามทะเลสาบเตอานา เป็นเอกลักษณ์ของ fiordland คือศูนย์กลางของโลกที่เป็นสวรรค์ของพืชและแมลง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แมลงด้วง และแมลงวันกว่า 50,000 ชนิดเลยค่ะ ที่อาศัยอยู่ใน fiordland หลายๆ คนใช้ชีวิตภายในพื้นที่เล็กๆ มอสเวียกาส ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดจากเทือกเขาแอลป์ fiordland ค่ะ แม่น้ำ fiordland มีทะเลสาบจำนวนมาก ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันไป สายน้ำนี้ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าทำให้เกิดปริมาณน้ำฝนจำนวนมากเช่นกัน fiordland เป็นสถานที่เปียกชื้น พืชและสัตว์หลายชนิดสามารถใช้ประโยชน์จากแม่น้ำทะเลสาบได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นทะเลสาบขนาดเล็กจึงเป็นเหมือนสวรรค์ของเหล่านกเช่นเช็คคักมีจำนวนมากขึ้น หินที่ถูกปรับปรุงด้วยความดันของ fiordland ตั้งตระหง่านอยู่ตามเขตที่ปั่นป่วนเคลื่อนไหวของเปลือกโลกทั้งสองแผ่น ความกดดันและความร้อนที่ไม่ธรรมดาทำให้เกิดหินหลากหลายชนิด รวมทั้งหินผลึกขนาดใหญ่หลากสีสันและพื้นผิวที่โดดเด่น แมลงที่แทบจะคงที่และต้อนรับผู้มาเยือนจริงๆ ซึ่งมีอยู่ทั่วนิวซีแลนด์ โดยเฉพาะช่วงกลางวัน พวกตัวเมียจะดูดเลือดโดยเฉพาะอยู่ในช่วงไข่สุกค่ะ พวกมันจะตกตะกอนสารต้านแข็งตัวของเลือดจะสูบเข้าไปในกระแสเลือดของเหยื่อนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้จับตัวเป็นก้อนในงวงของแมลง โดยผู้ถูกกัดนะคะจะมีอาการบวมแดงและคันมากๆในบริเวณนั้น บางคนอาจเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนเลยค่ะ Geology Fiordland National Park มีหินเก่าแก่ที่สุด ซึ่งมีอายุกว่า 350 ล้านปี นอกเหนือไปจากหินทรายที่นุ่มกว่า และหินปูนทวนเตอาเนาแล้ว หิน fiordland ส่วนใหญ่จะแข็งและตกอยู่ในผลึกอาย เช่น หินแกรนิตชนิดแกบโบรไดโอริกเป็นตัวอย่างทั่วไป พวกมันตกผลึกอย่างช้าๆ จากหินหนืดของแกนโลก และบางส่วนได้ตกผลึกเป็นชั้นๆ เนื่องจากความแข็งของหินเหล่านี้ fiordland จึงคงรักษาลักษณะภูมิประเทศที่โดดเด่นของหุบเขาและ fiord ที่แกะสลักด้วยธารน้ำแข็งไทม์ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเข้าชมนิทรรศการทาง fiordland ที่ได้จัดไว้เป็นข้อมูลให้เราได้ทราบถึงความเป็นมาของที่นี่ ครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมทะเลสาบมานาพัวริซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ